บวกอัตราดอกเบี้ย 0.015 หามาได้จากอะไร อะไรคะ
6% ต่อปี
ก็คือแน่นอนแหละ 6 เอาง่ายๆก่อนนะ
ตั้งที่ดอกเบี้ย
ตอนที่เราเคยทำเราคือ 6% คำว่า 6% คือ 6 หาร 100
6% ต่อปี
ใช่ค่ะ 6 หาร 100 มันจะเป็นต่อปี แต่ที่เราทำมาตลอดเลยมันต่อปีต่อปีต่อปีหมดเลย แต่รอบนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาจะให้ทุกๆ 3 เดือนนะ 3 เดือนได้ดอกเบี้ยที 3 เดือนได้ดอกเบี้ยที ฉะนั้นเราก็จะเอาอาจารย์เขียน 6 หาร 100 เท่ากับ 0.06 พอได้ 0.06 แล้วนะคะ 3 เดือนเขาจะได้ดอกเบี้ยครั้งหนึ่ง ฉะนั้น 1 ปีเขาได้ดอกเบี้ยกี่ครั้งคะ 4 ครั้ง เราก็จะเอายังไงต่อคะ หาร 4 0.06 หาร 4 ค่ะ
34เลยนะ
ใช่ค่ะ ก็จะได้ 0.015 นั่นนะคะคือที่มาของ 0.015 ดังนั้นอย่าลืมอ่านโจทย์ดีๆก่อนนะคะว่าเขาได้ดอกเบี้ยปีหนึ่งหรือเขาได้ดอกเบี้ยคือ 1 ปีได้หลายรอบ ถ้าได้หลายรอบก็หารเฉลี่ยออกมาตามรอบที่ได้นะคะ อันนี้เขาได้ 4 รอบก็หาร 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ยกกำลัง 4